ที่ได้รับผลกระทบ นะครับไม่ว่าจะเป็นกระจกแตกฝ้าหล่น บ้านชำรุดจากแรงสั่นสะเทือนนะครับไม่ว่าท่านจะอยู่จุดไหน แล้วได้รับผลกระทบจากจุดนี้ นะครับให้ท่านไปลงบันทึกประจำวันแจ้งความร้องทุกข์กับพนักงานสอบสวนของสภ.บางแก้ว จังหวัดสมุทรปราการอันนี้สำคัญนะครับอันนี้สำคัญฝากแชร์ให้หน่อยผมเสียงค่อนข้างแหบแล้วเพราะว่าใช้เสียงมาก นะครับให้ไปแจ้งความร้องทุกข์กับพนักงานสอบสวนรวมไปถึงถ้าท่านได้รับบาดเจ็บ นะครับรวมไปถึงถ้าท่านได้รับบาดเจ็บ นะครับไปแจ้งความร้องทุกข์กับพนักงานสอบสวนสภ.บางแก้ว นะครับว่าบ้านท่าน ถูกแรงระเบิดไม่ว่าท่านจะอยู่บางนาอยู่ลาดกระบังอยู่ตรงไหนก็ตามนะครับแล้วได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์นี้ นะครับกระจกแตก นะครับบ้านพังอะไรต่างๆ ท่านต้องไปแจ้งความร้องทุกข์กับพนักงานสอบสวนสภ.บางแก้วเพื่อเรียกร้องค่าเสียหายนะครับฝากแชร์ให้หน่อย บ้านใครที่ได้รับผลกระทบนะครับส่งตัวแทนพรุ่งนี้นะครับเชื่อว่าสถานีตำรวจภูธรบางแก้วจะตั้งทีมพนักงานสอบสวนรอรับแจ้งความของท่าน อันนี้ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญ ฝากแชร์ต่อฝากบอกต่อด้วย นะครับใครเห็นเพื่อนบ้านเราใครเห็นญาติพี่น้องที่ได้รับผลกระทบบ้านพัง กระจกแตกรถเสียหายทรัพย์สินมีค่าเสียหายท่านไปแจ้งความร้องทุกข์ที่พนักงานสอบสวนสภ.บางแก้วจังหวัดสมุทรปราการ นะครับฝากแชร์ให้ด้วย นะครับฝากแชร์ให้ด้วย หัวหน้าสวัสดีครับ ด้านหลังคุมได้ยัง ด้านหลังคุมได้ยัง สวัสดีนะครับเพื่อนสมาชิก ทุกท่านนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับและผมประชาสัมพันธ์นะครับแจ้งถึงผู้ที่ได้รับความ เดือดร้อนหรือได้รับความเสียหายนะครับ ได้รับผลกระทบจากเหตุเพลิงไหม้ โรงงาน นะครับภายในซอยกิ่งแก้วนะครับไม่ว่าจะเป็นบ้านพัก รถยนต์ นะครับ หรือแม้หรือแม้แต่ได้รับบาดเจ็บใดๆต่างๆนะครับให้ท่านไป แจ้งความลงบันทึกประจำวันกับพนักงานสอบสวนของสภ.บางแก้ว นะครับซึ่งเชื่อว่าพรุ่งนี้จะมีการเปิดทีมพนักงานสอบสวนบูรณาการ เพราะว่าความเสียหาย ขยายเป็นวงกว้าง นะครับแรงสั่นสะเทือนรับรู้ได้ หลายกิโลเมตรนะครับหลายกิโลเมตรนะครับเพราะฉะนั้นความเสียหายเยอะ นะครับ ผมย้ำนะครับว่าจุดเกิดเหตุ ท้องที่เกิดเหตุนั้น เป็นของบางแก้วนะครับสถานีตำรวจภูธรบางแก้วไม่ใช่บางพลีนะครับ สถานีตำรวจภูธรบางแก้ว นะครับฝากแชร์ให้ด้วย นะครับท่านต้องไปแจ้งความที่สภ.บางแก้วเพื่อเรียกร้องค่าเสียหายนะครับไม่ว่าจะเป็นบ้านพังหรืออะไรก็ตาม ที่ได้รับผลกระทบจากเหตุเพลิงไหม้ และเกิดการระเบิดขนาดใหญ่ นะครับ ภายในโรงงานตั้งอยู่ในซอยยี่เอ่อกิ่งแก้วยี่สิบเอ็ด นะครับพื้นที่ของอำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการ กระจกแตกประตูหลุดหน้าต่างพังฝ้าร่วง พวกนี้ท่านไปแจ้งความได้หมดนะครับเล็กๆน้อยๆถ้าท่านไม่อยากเสียเงินซ่อมเอง นะครับท่านก็ไปแจ้งความร้องทุกข์กับพนักงานสอบสวนสภ.บางแก้ว เพราะถ้าจะให้ร้อยเวรไปสำรวจไปอะไรเนี่ยมันจะช้า นะครับมันจะช้าฝากไปถึงผู้นำท้องถิ่น นะครับฝากไปถึงผู้ใหญ่บ้าน ที่มีรัศมี อยู่โดยรอบในจุดเกิดเหตุนะครับออกสำรวจความเสียหายลูกบ้านให้หน่อย นะครับ จะเรียกร้องค่าเสียหายจากการบาดเจ็บแก้วหูถ้าแก้วหูท่านมีปัญหา นะครับแก้วหูท่านปวดแก้วหูท่านเจ็บ นะครับท่านมีอาการบาดเจ็บท่านไปหาหมอนะครับไปโรงพยาบาลแล้วเอาใบรับรองแพทย์ นะครับ ระบุให้ชัดเจนนะครับแล้วท่านไปแจ้งความร้องทุกข์เพื่อเรียกร้องสินไหมได้ นะครับเพื่อเรียกร้องสินไหมได้เพราะโรงงานขนาดใหญ่ส่วนใหญ่แล้วจะมีประกัน นะครับจะมีประกัน เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกถ้าใครบาดเจ็บแก้วหู เอ่อมีปัญหา ระบบการได้ยิน นะครับหายใจสูดดมกลิ่นควันสารเคมีเข้าไปนะครับแล้วได้รับผลกระทบท่านรีบไปโรงพยาบาล นะครับไปหาหมอเอาใบรับรองแพทย์อะไรต่างๆแล้วไปแจ้งความ นะครับแล้วไปแจ้งความ พยายามถ่ายรูปความเสียหายที่บ้านของท่าน นะครับถ่ายด้วยมือถือถ้าปริ้นได้ก็ปริ้นไปนะครับเพื่อเป็นหลักฐานให้กับพนักงานสอบสวนนะครับได้ลงบันทึกประจำวันนะครับสำคัญที่สุดนะครับบ้านที่ได้รับความเสียหายหนึ่งรูปถ่ายที่เห็นบ้านเลขที่ท่านอย่างชัดเจน ความเสียหายในบ้านท่านมีอะไรบ้างกี่จุด นะครับ สำเนาทะเบียนบ้านบัตรประชาชนเจ้าของบ้าน นะครับรูปถ่ายถ้าปริ้นได้ก็ปริ้นไป ถ้าปริ้นไม่ได้ก็ไปให้ร้อยเวรปริ้น แต่อยากให้ปริ้นรูปนั้นไป นะครับแล้วท่านไปแจ้งความกับร้อยเวร ที่สถานีตำรวจภูธรบางแก้วเพราะจุดเกิดเหตุนั้นอยู่ในเขตของสภ.บางแก้ว นะครับจังหวัดสมุทรปราการ นะครับพนักงานสอบสวนจะได้รวบรวมหลักฐานความเสียหายต่างๆนะครับ โรงงานหมิงตี้เคมีคอน ท่านไปแจ้งความท่านไม่ต้องกังวลนะครับว่าโรงงานชื่ออะไรร้อยเวรมีข้อมูลหมดแล้ว นะครับขอให้ท่านมีหลักฐาน นะครับอันเกิดจากความเสียหายนะครับเกิดจากการระเบิดของโรงงานแห่งนี้ นะครับ สถานการณ์ล่าสุดในขณะนี้นะครับสถานการณ์ดีขึ้นนะครับล้อมเพลิงไว้ได้ในวงจำกัด แสงเพลิงเริ่มลดลง นะครับเสียงระเบิดไม่มีเกิดขึ้นแล้วนะครับและนี่คือไลฟ์สดผ่านทางเพจข่าวเวิร์กพอยต์ยี่สิบสาม นะครับ ผู้บาดเจ็บนะครับมากกว่าสิบรายนะครับผู้บาดเจ็บมากกว่าสิบรายมีทั้งไปโรงพยาบาลเอง เจ้าหน้าที่นำส่งนะครับมีมีจำนวนมากและใครที่คิดว่าตัวเองได้รับบาดเจ็บไม่ว่าจะเป็นหูอื้อ นะครับหูดับสูดดมหายสูดดมควันพิษสูดดมอากาศพิษเข้าไปแล้วหายใจติดขัดนะครับท่านให้ให้ท่านรีบไปโรงพยาบาล นะครับแจ้งหมอแจ้งโรงพยาบาลว่าเกิดเอ่อได้รับผลกระทบจากเหตุนี้ นะครับเพื่อเอาใบรับรองแพทย์มาแจ้งความร้องทุกข์เรียกร้องค่าสินไหมให้กับตัวท่านเอง นะครับ นะครับผมฝากแชร์ให้หน่อยนะครับจะได้มีข้อมูลกัน นะครับจะได้มีข้อมูลกันแล้วก็เอ่อ ไปถึงผู้ที่ได้รับผลกระทบนะครับไม่ว่าจะเป็นบ้านเรือนประชาชนนะครับใครที่บาดเจ็บไปหาหมอใครที่บ้านพังถ่ายรูปเป็นหลักฐาน พยายามถ่ายให้เห็นบ้านเลขที่ของท่านด้วย นะครับจะได้เป็นหลักฐานปริ้นไปให้กับพนักงานสอบสวนสภ.บางแก้วนะครับ โรงงานแห่งนี้เป็นโรงงานผลิตเกี่ยวกับโฟม นะครับ เป็นโรงงานผลิตเกี่ยวกับโฟม แล้วก็ผมแนะนำนะครับใครที่อยู่ในทิศทางของ กระแสลมอยู่ในทิศทางของใต้ลม แล้วท่านได้กลิ่นเหม็นไหม้ได้กลิ่นควันไฟ นะครับท่านอย่าฝืนนะครับเพราะว่าควันไฟเป็นควันมีสารเคมี นะครับเป็นควันที่มีสารเคมี นะครับแล้วก็ยังไม่รู้ว่ามันมีสารเคมีชนิดใดบ้าง ถ้าเลี่ยงได้เลี่ยงก่อนนะครับเลี่ยงได้เลี่ยงก่อนอย่าเพิ่งไปสูดดมควันไฟพวกนี้เข้าไป นะครับเพราะว่ามันอาจจะเป็นปัญหาในระบบทางเดินหายใจของท่านได้ นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับขณะนี้เราจะเห็นภาพความสามัคคีของพี่น้องหน่วยบรรเทาสาธารณภัยนะครับพี่น้องกู้ภัยพี่น้องดับเพลิงนะครับจากหน่วยงานต่างๆกว่าหนึ่งร้อยนายนะครับที่จะกายกำลังนำอุปกรณ์ต่างๆนะครับเข้าฉีดสกัดเพลิงนะครับด้านหลังเราจะเห็นว่ามีถังเคมีนะครับขนาดใหญ่นะครับเห็นไหมครับที่ผมซูมเข้าไปให้ นะครับซึ่งขณะนี้เจ้าหน้าที่ต้องฉีดน้ำหล่อเลี้ยงถังเคมีสองใบนี้นะครับซึ่งคาดว่ามีน้ำหนักไม่ต่ำจากยี่สิบตัน นะครับ เนี่ยครับกำลังควบคุมที่ผมซูมเข้าไป นะครับ
จะมีคนแล้วน่ะ
ไม่รู้อ่ะ
เห็นหน่อยเยอะเหมือนกันเมื่อกี้หามาคนได้ภาพป่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับแบตผมไม่พอนะครับชาร์จไม่ทัน นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับขณะนี้ นะครับสถานการณ์ภาพรวมถือว่าควบคุมสถานการณ์ได้ นะครับแล้วก็ แสงเพลิงยังไม่หมดไปนะครับแต่ว่าควบคุมไม่ให้กระจายวงกว้างได้แล้วนะครับสำหรับเหตุการณ์โรงงานไฟไหม้และเกิดการระเบิด นะครับเหตุเกิดภายในซอยกิ่งแก้ว ยี่สิบเอ็ด นะครับพื้นที่ของอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการและนี่คือไลฟ์สด นะครับผ่านทางเพจข่าว เวิร์คพอยต์ ยี่สิบสาม นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วย